ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ เจด้ากะสิเฮ็ดผัดนะคะ จะทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะ จักแม่นสิมันเปรี้ยวหวานหรือบ่เปรี้ยวหวานนะพี่น้องคะ เจด้าสิลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยได้เคยเฮ็ดน้อง เคยเฮ็ดแต่ผัดกะเพรานะคะ สิลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เป็นคนเฮ็ดอาหารบ่เก่งนะคะ แต่ว่าเฮ็ดแซ่บนะคะ เฮ็ดบ่เก่งแต่ว่าเฮ็ดแซ่บแฮงนะคะ ทำเองกินเองนะคะ ไม่มีใครกินก็กินเอง กินเองอร่อยเองนะคะ แล้วเราก็ต้องขีดแก๊สด้วยนะคะ บ้านข่อยเป็นครัวที่แบบธรรมดานะคะ เป็นครัวที่แบบชิลๆนะคะ พี่น้องคะ จะเอานี่มาแล้วก็มีหมูนำนะคะ มีกล่องหมูนะคะ แล้วก็สิเอากระทะแก๊สมันฮ้อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ A little bit a little boy นะคะ เห็นอยู่บ่ล่ะเนาะ บ่ต้องใส่หลายนะคะพี่น้อง เพราะว่าหมูมันสิมีความมันอยู่แล้วนะคะ หมูจะมีความมันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่ยอยอะไรมากมายนะคะ จากนั้นนะคะ เจด้าก็เตรียมหมูนะคะ เป็นคนที่เฮ็ดแนวกินเป็นบ่หลายอย่างนะคะ เฮ็ดเป็นสองสามอย่างนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเอาชีวิตรอด เลี้ยงผัวได้นะคะ ถ้ามีผัวนะคะ เลี้ยงผัวเลี้ยงลูก โอ๊ย หมูมันแช่ช่องฟรีซ หมูมันแช่ช่องฟรีซนะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งว่าเป็นตาแซ่บบ่ เขาก็สิใส่บักพริกลงไปนะคะ เจด้าใส่เป็นบักพริกแห้งนะคะมื้อนี้ เพราะว่าพริกสดไม่มีนะคะ หันพัดลมมาทางนี้ก่อน มันเข้าบ้านกันแล้ว อีเจด้าสิฆ่าคนตายละที่เนี่ย เข้าหนึ่ง <coughs> เข้าหนึ่งเด้อ ค่อยเอาน้ำใส่นิดนึงนะคะ เพื่อบ่ให้มันอะไรเข้าตา โอเค กลับมาสู่โหมดปกติค่ะ หมูยังบ่ได้สุกซ้ำ ข้างในไอก่อน กะทาให้หมูสุกก่อนนะคะ ตอนนั้นเจด้าก็สิใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะถ้าหมูสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ข้อยเฮ็ดบ่เก่งนะพี่น้องค่ะ เจด้าทำอาหารไม่เก่งนะคะ อย่าว่าเจด้าเลยนะคะ ถ้าเจด้าทำผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงนะ เจด้าก็สิใส่ซอสหอยลงไปนะคะ ก็จะใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ <coughs> น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงชูรสนิดนึงนะคะ โอเค จากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากัน โอ๊ย บักแตงกะหล่น น่ากินจังเลย เจด้าบ่อยากให้บักแตงสุกปานใดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟใส่จานใส่ถ้วยก็ว่ากันไปนะคะ ใส่จานแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เฮ็ดเป็นแต่จั่งซี้นี่นะพี่น้องคะ อย่างอื่นก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วนะคะ เฮ็ดเป็นแต่ว่าผัด ทอด ทอดหมูข้อยก็เฮ็ดเป็น ทอดไข่ข้อยก็เฮ็ดเป็นนะคะ เมนูอิหยังที่มันพิถีพิถันที่มันเป็นสูตรของเพิ่นข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง เจด้าทำไม่เป็นนะคะ บางอย่างก็ทำเป็น บางอย่างก็ทำไม่เป็นนะคะ ดูนี่สิ ดูสิ มันน่ากินสุดๆเลยใช่ไหม ผัดเองกินเองนะคะ ผัดคนเดียวกินคนเดียวนะคะ ผัดคนเดียวกินคนเดียวเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นวิธีการล้างถ้วยล้างชามค่ะ เพราะว่า ไม่ โอ๊ย ตาย ไม่ล้างไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนด่านะคะ เดี๋ยวโดนทุบนะคะ ที่นี่ใครกินอะไรใครทำอะไรก็ต้องล้างนะคะ แต่ก็มีบางครั้งที่ไม่ล้างเพราะว่าขี้คร้านนะคะ โอเค เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินนะคะ ไปพ้อคลิปต่อไป เจด้าสิกินให้เบิ่งนะคะ ถ้าไผมักเจด้านะคะ อยากเบิ่งเจด้าเฮ็ดอาหาร อยากเบิ่งเจด้าไปหั้นไปนี่ อยากเบิ่งเจด้าไปเฮ็ดจิตอาสา อยากเบิ่งเจด้าเฮ็ดอาหารกินอาหาร อยากเบิ่งเจด้าเว้านัวหัวม่วนจั่งซี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามเจด้าได้นะคะ เพราะว่าการกดติดตามเนี่ยมันสิซ่อยให้เฮามีกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อไปนะ เพราะฉะนั้นต้องกดติดตามเจด้าเด้อนะคะ ข้างล่างนี่นะคะ ข้างล่างกดเข้าไปที่โปรไฟล์เจด้า แล้วก็กดคำว่า Subscribe หรือว่าติดตามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พ้อกัน พ้อกันตอนกิน